การเพาะเมล็ด อยู่ในห้องนอน เราเปิดแอร์แล้วจำเป็นไหมว่า2คืนนี้เราจะต้องเปิดแอร์ตลอดไม่จำเป็นนะครับคือปกติที่เราเข้าออกห้องแอร์เลย หรือ2ห้องนั่งเล่นครับ หรือจะเป็นห้องโล่งๆแบบนี้ได้ แล้วห้องมืดทำยังไงครับในเมื่อเรา นี่ครับ ห้องมืดสมมุติว่าเรามีกล่องปลูกอยู่แล้ว1ใบ ห้องมืดก็คืออันนี้ ตัวกระถาง วาง มีกล่องหนึ่งใบไหม ทีเนี้ยพอห้องมืดปุ๊บเราปิดอย่างนี้ สมมุติว่าวันนี้เรามาคนเดียว เรามีกล่องปลูกกล่องเดียวทำไงดีครับที่จะได้ห้องมืด สมมติว่ามีแค่นี้ไม่มีกล่องละ ทำยังไงจะให้มันมืดดีครับ ถุงดำ ปิด เอาเชือกมัด ดีไหมครับ ตายหมดครับไม่มีงอกครับเพราะว่ามันอบ ห้ามเด็ดขาดครับว่าถุงดำ ที่จะเป็นห้องมืดได้ก็คือนี่เลยถ้าเรามีกล่องใบเดียววางนี่ครับ ครอบไปแค่นี้ได้แล้ว2คืน สมมุติว่าเราเพาะวันนี้ วันนี้วันเสาร์ คืนนี้เรานับเป็นคืนที่1คืนวันอาทิตย์เป็นคืนที่2แล้วก็ วันจันทร์เช้าเราก็ออกสู่แดดยามเช้า คือขั้นตอนที่2ในชีทคอลัมน์ที่2นะครับ เราออกสู่แดดยามเช้า เราก็ยกถาดตรงนี้ ออก วางในโรงเรือนหรือตรงที่แสงลำไร หรืออย่างโคนต้นไม้หรือถ้าเราจะปลูกอย่างนี้ครับวางช่วงนี้ตั้งโต๊ะ
ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณดูประมาณนี้
นี้เรามี ทั้งหมด5ครอบครัวเนาะ เดี๋ยวเราให้ทำ2ชุดเลยไหม ครอบครัวเรา2ชุดเลยเนาะ
ได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูตักช่วย
เดี๋ยวบอกให้
ชิ้นเลยลมเป็นไหมเนี่ย พอไหมคะฝั่งไหนพอไหมคะ
ไม่พอเดี๋ยวเติมให้ครับ
นะเข้ามา เดี๋ยวรีบเดี๋ยวเอาไปให้น้าเขาแล้วรีบดิ
อ๋อยังครับ ครับ
อันนี้สีอะไรเอ่ยสีเขียว
แต่ผม
ทางนั้นดูดอันนี้
หรือเทใส่กันไปเลยก็ได้นะคะ
เทใส่เลยก่อนก็ได้ครับ
เทใส่แล้วก็ดูดค่อยดูดอันนี้10 110
ถ้าพี่พัดเทใส่ครับ
เอาไว้ในนี้เลยครับ
อันนี้เทใส่
อ๋อเดี๋ยวจะไปดูดอีกใช่ไหมครับ
แก้วละ110นะคะ
เอา
แล้วเดี๋ยวครับลูก
ปุ๋ย A ให้
โอเคไปวาง อืม
ปุ๋ยเราจะต้องแยกเป็น2ตัวมีปุ๋ย A นะครับ1กล่องเราจะใช้ปุ๋ย A เนี่ย110 cc แล้วก็ปุ๋ย B เราจะใช้110 cc ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่กล่องปลูก ครับ
นี่คือลิงก์สีเขียวไหมครับ
อันนี้ครบไหมเอ่ย
เหมือนจะขาดไปสิบเปล่า
ขาดอีก10 ซีซี เต็ม
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เพราะเดี๋ยวตอนที่
พอดีเลยค่ะ
เราจะไปเติมปุ๋ยลงกล่องนะครับเราจะเติมปุ๋ยทีละตัว ปุ๋ย A หรือปุ๋ย B ก่อนก็ได้ เทปุ๋ย A ลงไปแล้วเดี๋ยวจะมีทัพพีให้คนในกล่อง คนไปสัก10 รอบเพื่อให้ปุ๋ยเขาเจือจางกับน้ำไปแล้วเสร็จแล้วพอมั่นใจว่าปุ๋ยเขาเข้ากันกับน้ำเจือจางแล้วเสร็จเทปุ๋ย B ลงไปแล้วก็คนอีกรอบนึง ในกล่อง ครับผม ปุ๋ยเราจะต้องแยกเป็น2ตัวมีปุ๋ย A นะครับ1กล่องเราจะใช้ปุ๋ย A เนี่ย110 cc แล้วก็ปุ๋ย B เราจะใช้110 cc ตวงแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่กล่องปลูก ครับ
นี่คือลิงก์สีเขียวไหมครับ
อันนี้ครบไหมเอ่ย
เหมือนจะขาดไปสิบเปล่า
ขาดอีก10 ซีซี
เดี๋ยวแม่ดูก่อน
เพราะเดี๋ยวตอนที่
พอดีเลยค่ะ
เราจะไปเติม